ค่ะนักเรียนเรากลับมาพบ กันใน อี พี ที่สามนะคะ อี พี ที่สามในเรื่องของการหาจำนวนพจน์นะคะของลำดับเลขคณิตนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างในแบบฝึกเลยนะคะ แบบฝึกทักษะใน อี พี สามนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะ เขาจะกำหนดนะคะลำดับเลขคณิตมาให้นะคะ มีพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายให้ด้วยนะคะแล้วเขาถามหาจำนวนพจน์ก็คือจำนวนตัวของลำดับเนี้ยว่ามีกี่ตัวมีกี่พจน์นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะยกตัวอย่างนะคะ เลือกมานะคะก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง วิธีการก็คือ หนึ่งเลยเราต้องหา เขียนสูตรก่อนนะคะเราจะได้รู้ว่าเราต้องหาอะไรบ้าง สูตรเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมทุกครั้งเลย เอ เอ็น นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d นะคะ เอ เอ็น ของเราในที่นี้ก็คือพจน์สุดท้ายค่ะ พจน์สุดท้ายนะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะ เราหาตัว d ก่อนนะคะ ตัว d ก็คือนำพจน์ ด้านหลังนะคะ พจน์สองลบพจน์หนึ่ง พจน์สามลบพจน์สองลบถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่เอาพจน์ด้านหลังลบพจน์ด้านหน้า อ่าตัวนี้นะคะ ถ้าเราคิดง่ายๆ จากห้าสิบเอ็ดไปห้าสิบแปดนะคะ เพิ่มขึ้นก็คือ บวกเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้น d ในข้อนี้ของเราก็คือเจ็ดนะคะ เอ เอ็น นะคะ คือตัวสุดท้าย พจน์สุดท้าย ก็เติมลงไปนะคะ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่งนะคะ ส่วน n ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องหา นะคะ เราก็ยังไม่ต้องเติมนะคะ ก็ทิ้งไว้ก่อนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมเจ็ดลงไป เพราะเราหา ตัว d นะคะ ค่า d คือผลต่าง ร่วมนะคะ ได้เจ็ด ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ทำวงเล็บให้หายไปค่ะ โดยวิธีการก็คือนำเจ็ดนะคะมาคูณ กับ ตัวที่อยู่ในวงเล็บทั้งสองตัวนะคะห้าสิบเอ็ดตัวนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ เจ็ดคูณกับ n นะคะตรงนี้มันเป็นบวกเนาะเพราะหน้า n มันไม่ได้ติดลบนะคะเจ็ดก็ไม่ได้ติดลบเพราะฉะนั้นเจ็ดคูณ n ก็จะได้ เจ็ด n ค่ะเพราะว่า ตัวแปรกับตัวเลขมันคูณกันไม่ได้นะคะก็แปะไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเจ็ดก็คูณกับลบหนึ่งตัวลบเนี้ยลบกับบวกนะคะเพราะว่าเจ็ดมันไม่ได้ติดลบเราก็เติมลบทิ้งไว้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เจ็ดคูณหนึ่งก็ได้ เจ็ดนะคะ ได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ นักเรียนก็สามารถเอาห้าสิบเอ็ด ลบกับเจ็ดได้เลยนะคะเราปิดตัวนี้ไว้ เอาตัวนี้ขึ้นข้างหน้านะคะ อ่าแล้วก็ปิดไปเลยเห็นไหมคะก็จะเหลือห้าสิบเอ็ดลบเจ็ด ก็ได้เท่ากับ สี่สิบ สี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นสองร้อยสิบเก้าทีนี้เราต้องการหา n ใช่ไหมคะเราก็สลับฝั่งก่อนเลยนะคะ เพื่อให้มันดูได้ง่ายนะคะถ้า n อยู่ฝั่งนี้เราจะดูได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ บวกสี่สิบสี่สลับอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่เราจะ ไม่ได้สับสนนะคะแค่สลับฝั่งซ้ายขวา จำนวนยังคงเดิมนะคะยังเท่าเดิม ทีนี้เราต้องการแค่ตัว n เนาะ เราก็เอา สี่สิบสี่ จากฝั่งนี้เป็นลบใช่ไหมคะเราย้ายมาฝั่งนี้ก็เอ้ยจากฝั่งนี้เป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ นะคะ เจ็ด n สองร้อยสิบเก้านะคะลบ สี่สิบสี่ สองร้อยสิบเก้าลบสี่สิบสี่ได้เท่ากับ อันนี้ให้ขีดข้างนอกนะคะหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทีนี้ เราต้องการ ค่าของ n นะคะก็คือจำนวนพจน์นั่นเอง นะคะเราก็ นำเจ็ดนะคะเจ็ดมันคูณอยู่กับ n ใช่ไหมคะ เราย้ายมาเราก็นำมาหารเสร็จแล้วก็ตัดทอนนะคะ ตัดทอน เจ็ดสอง สิบสี่ สามเจ็ดห้า n ของเราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้านะคะ ดังนั้นเวลาตอบเราก็เขียน ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตอบตอบ ก็คือมียี่สิบห้า พจน์นะคะพอเขาถามว่ามีกี่พจน์ก็จะได้แล้วค่ะคำตอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามเนี่ยจะเป็นในลักษณะเดียวกันนะคะก็คือหาจำนวนพจน์นะคะ แต่ที่แตกต่างก็คือข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะเลือก ให้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะเดี๋ยวครูจะเลือกข้อที่ห้าแล้วกันนะคะ อ่าข้อที่ห้านะคะเขาถามว่าจำนวนคี่ที่อยู่ระหว่าง สี่สิบถึงแปดสิบเอ็ด เนี่ยมีกี่จำนวนนะคะวิธีการเลยหนึ่งเราก็นำมาเขียนเป็น ลำดับเลขคณิตนะคะเพื่อให้ได้ง่าย เราก็คิดง่ายๆเลย นะคะ ก็คือจำนวนคี่ อย่างสี่สิบเนี่ยใช่จำนวนคี่ไหมคะ อ่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่อันนี้ถึงแปดสิบนะคะขออภัยเขียนโจทย์ผิด อ่าสี่สิบถึงแปดสิบนะคะ เราก็จะรู้ว่าจำนวนคี่ที่มันเริ่มต้น ระหว่างสี่สิบถึงแปดสิบเนี่ยอ่ามันต้องเริ่มที่ สี่สิบเอ็ดแน่นอนนะคะ แล้วก็สี่สิบสามอ่ะไปเรื่อยๆนะคะจนถึงตัวสุดท้ายก่อนที่จะถึงแปดสิบเพราะแปดสิบเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะก็คือ เจ็ดสิบเก้าเห็นไหมคะเราก็สามารถหาพจน์แรกพจน์สุดท้ายได้แล้วเสร็จแล้วเราก็หาจำนวนพจน์เหมือนเดิมนะคะวิธีการเราก็ เขียน สูตรนะคะ พจน์ทั่วไปนะคะของลำดับเลขคณิต ก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณด้วย d นะคะ เสร็จแล้วเราก็หาผลต่างร่วมหรือตัว d นะคะจากสี่สิบเอ็ดไปสี่สิบสาม อ่าก็คือบวกสองนะคะดังนั้น d อันนี้คือค่า d ของเรา d ของเราก็จะได้เท่ากับสองนะคะ เราก็เติม an ก็คือตัวสุดท้ายนะคะ คือเจ็ดสิบเก้า เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่ง ที่เป็นเลขคี่ที่เราหามาก็คือสี่สิบเอ็ดนะคะ n เรายังไม่ทราบนะคะเราก็เหมือนเดิมนะคะยังไม่ต้องเติม เสร็จแล้วตัว d ของเราคือเลขสองค่ะ อ่ามันก็จะเข้าเขาเหมือนกับ ข้อที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมค่ะก็คือนำสองไปคูณจำนวนในวงเล็บนะคะ อ่าสองคูณ n ก็ได้ สอง n นะคะแล้วก็เติมลบทิ้งไว้เนาะ สองคูณกับหนึ่งก็จะได้ สอง นี่นะคะ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือสลับ อ่าสลับเลยนะคะ ครูจะสลับให้เจ็ดสิบเก้ามาอยู่ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวได้ดูง่ายยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะเอา สอง เอ็น ขึ้นข้างหน้านะคะตัว สอง เอ็น ไว้ข้างหน้านี้ พอ สอง เอ็น ไปแล้วก็ปิด เหลือ สี่สิบเอ็ด ลบสองนะคะ สี่สิบเอ็ดลบสองก็เหลือ สามสิบเก้า นะคะ เสร็จแล้วเราต้องการให้ตัวเลขอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ สามสิบเก้า ฝั่งนี้เป็นบวก ย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็น ลบ นะคะ กลายเป็นลบ เสร็จแล้วเราก็ทำการลบกันให้เรียบร้อยนะคะ เจ็ดสิบเก้าลบสามสิบเก้า ก็เหลือ สี่สิบนะคะ ก็จะได้ สอง เอ็น เท่ากับ สี่สิบ เราต้องการแค่ n ตัวเดียวค่ะ ตัวสองตัวนี้มันคูณอยู่กับ n นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าย้ายไปอีกฝั่งก็จะกลายเป็นหาร แล้วเราก็ทำการตัดทอนนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ n ของเราก็ได้เท่ากับ ยี่สิบ เราก็ตอบ อ่ะเขาถามเป็นจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ ยี่สิบ จำนวน เรียบร้อยค่ะ